My program ยินดีต้อนรับค่ะ กลับมาสู่รายการของครูอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายการ Hello English นั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับ อี พี ก่อนนะคะ ที่ครูได้นำศัพท์เกี่ยวกับอาการป่วยต่างๆนะคะ รวมถึงประโยคที่ใช้ในการถามอาการว่าคุณเป็นยังไงบ้าง มีอาการแบบไหนบ้างนะคะ วันนี้ครูก็ยังคงอยู่กับเรื่องของโรงพยาบาลนะคะ เอาละค่ะ โรงพยาบาล ภาษาอังกฤษเรามาทบทวนกันนิดหนึ่งนะคะ ภาษาอังกฤษของคำว่าโรงพยาบาลเราเรียกว่าอะไรนะคะ ถูกต้องค่ะ เราเรียกว่า hospital นั่นเองนะคะ สะกดด้วย H O S P I T A L นะคะ วันนี้ครูก็จะมาคุยกับคุณผู้ฟังนะคะ ในเรื่องของศัพท์ที่เราใช้ในโรงพยาบาลกันนั่นเองนะคะ ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังเคยไหมคะ เวลาเราไปที่โรงพยาบาลค่ะ เราก็จะเคยได้ยินคำว่าอ่ะ hospital หนึ่งแหละ hospital หนึ่ง กับตัวที่สองนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินคำว่า admit เคยไหมคะ admit อุ๊ย คนไข้คนนี้ admit แล้วหรือยังนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีคำหลายคำเลยนะคะ ที่คุณผู้ฟังเนี่ยได้ยินได้ฟังกันแล้ว เอ๊ะ เคยสงสัยไหมนะว่ามันแปลว่าอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้ครูเอามาฝากกันนะคะ แบบว่าพอหอมปากหอมคอนะ มีไม่เยอะมากนะคะ แต่ว่าอยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยได้รู้กันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นคำแรกเลยนะคะ ที่เราเคยได้ยินก็คือห้อง ไอ ซี ยู นี่นะคะ เคยได้ยินไหมคะ ไอ ซี ยู ไอ ซี ยู มาจากอะไรนะคะ ไอ ซี ยู มาจากคำนี้ค่ะ ตัวย่อของมันคือ Intensive Care Unit Intensive Care Unit นะคะ มาจากคำว่า intensive ที่แปลว่าเข้มข้นนะคะ แล้วก็ care คือการดูแล unit นะคะ unit ก็คือหน่วยนั่นเองนะคะ ดังนั้น ไอ ซี ยู เนี่ยก็คือหน่วยดูแลแบบเข้มข้นนะคะ ดังนั้นใครก็ตามที่มาถึงห้อง ไอ ซี ยู แสดงว่าเขาจะต้องมีอาการที่ค่อนข้างทำไมคะ หนักเอาการเราทีเดียวนะคะ รวมถึงถัดไปค่ะ คุณผู้ฟังคะ เราก็จะเคยได้ยินคำว่าห้อง อี อาร์ อี อาร์ ก็คือ emergency room นะคะ emergency room ห้องนี้ก็เรียกว่าห้องฉุกเฉินนั่นเองนะคะ คุณผู้ฟังอาจจะได้มีโอกาสเข้านะคะ หรือพาญาติพาเพื่อนนะคะ เข้าไปเช่น เอ่อ มีอาการของอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ เราก็จะไปกันที่ห้องนี้ห้อง อี อาร์ นั่นเองนะคะ ห้อง emergency room นะคะ ห้อง อี อาร์ ก็จะใช้กับพวกฉุกเฉิน หรือบางครั้งอาจจะเป็นเวลานอกราชการนะคะ เป็นเวลาที่เลยเวลาไปแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะมีเหตุการณ์อะไรที่ เอ่อ ในช่วงตอนกลางคืนอย่างเงี้ยค่ะ ในห้อง อี อาร์ เนี่ยนะคะ เมื่อกี้ก็จะมีเรื่องของ อี อาร์ นะคะ ที่เราเรียกว่า emergency room ใช่ไหมคะ เราก็รวมถึง ไอ ซี ยู นะคะ ที่เราเรียกว่า intensive care unit นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ มันจะมีตัวย่อต่างๆอีกนะคะ ที่ครูเอามาฝากคุณผู้ฟังนะคะ ก็คือ โอ พี ดี คุณผู้ฟังเคยเจอคำนี้ไหมคะ โอ พี ดี อ่า เวลาเขาบอกว่าไปส่ง โอ พี ดี โอ พี ดี กันเลยนะคะ โอ พี ดี ตัวนี้ย่อมาจากอะไรนะคะ ก็ย่อมาจากคำว่า outpatient department นะคะ outpatient department ที่คนไทยเราเรียกกันว่าตึกผู้ป่วยนอกนะคะ เราจะได้ยินคำนี้ในเรื่องของโรงพยาบาลและเรื่องของประกันนะคะ ที่เวลาเขาบอกว่าอ่ะครอบคลุมถึง โอ พี ดี ไอ พี ดี อะไรก็ว่าไปนะคะ ทีนี้ โอ พี ดี เนี่ยนะคะ มาจากคำว่า outpatient department นะคะ ก็คือแผนกที่เป็น patient ก็คือผู้ป่วยนั่นเองนะคะ out ก็คือนอกนะคะ ผู้ป่วยนอกในที่นี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าเรามาจากนอกโลกนะคะ คำว่านอกในที่นี้หมายถึงเราไม่ได้ admit ต้องนอนในโรงพยาบาลนะคะ เราแค่มาตรวจแล้วเราก็จากไปออกไปกลับบ้านไปนั่นเองนะคะ ทีนี้ถ้าเรามีอาการที่มันค่อนข้างหนักหน่วงนะคะ หรือว่าจะต้องตรวจสอบให้รู้เพิ่มเติมว่าป่วยเป็นอะไรนะคะ หรือว่าตอนนั้นยังตรวจอาการไม่เจอ เราจะเรียกตึกนั้นนะคะว่า ไอ พี ดี นะคะ ตัวนี้ย่อมาจาก inpatient เห็นไหมคะ คุณผู้ฟังเดาได้เลยเนาะ เมื่อกี้ out นะคะ outpatient ก็คือผู้ป่วยนอก ส่วน inpatient นะคะ ก็คือเป็นผู้ป่วยในนั่นเองนะคะก็จะเป็น inpatient department นะคะ department แปลว่าแผนกนะคะ inpatient department นะคะ ก็จะแปลว่าแผนกผู้ป่วยในนะคะ มีอีกห้องหนึ่งค่ะ คุณผู้ฟังที่เรานะคะ อาจจะได้เจอนอกจากห้อง อี อาร์ emergency room แล้ว อาจจะเคยเจอห้อง โอ อาร์ นะคะ แต่อันนี้เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันต้องมีเหตุการณ์ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เราก็ไปห้อง โอ อาร์ นะคะ ห้อง โอ อาร์ เราเรียกว่า operating room operating room นะคะ ก็คือเป็นห้องผ่าตัดนั่นเองนะคะ ในการผ่าตัดค่ะ คุณผู้ฟังคะ เราก็จะมีคำว่า sur นะคะ S U R sur นะคะ ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า surgical นะคะ surgical หรือคุณผู้ฟังอาจจะเคยได้ยินคำว่า surgery นะคะ surgery ก็คือการผ่าตัดศัลยกรรมนั่นเองนะคะ แผนกที่เป็น surgical นะคะ หรือ sur S U R นะคะ ถ้าเราเจอตัวย่อนี้ก็ให้รู้ว่าเป็นแผนกของหมอศัลย์นั่นเองนะคะ เกิดการผ่าตัด ถัดไปค่ะ ก็จะเป็นหมอเพชรนะคะ หมอเพชร พี อี ดี เพชรค่ะ ตัวย่อตัวนี้นะคะ จริงๆ ย่อได้หลายอย่างมากเลยนะคะ ถ้าเป็นในท้องถนนเนี่ย เพชรเนี่ยนะคะ ก็มาจากคำ pedestrian นะคะ ที่แปลว่าคนเดินถนน แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใช้ในเรื่องของการแพทย์เนี่ย พี อี ดี เพชรนะคะ จะย่อมาจากคำว่า pediatric นะคะ pediatric นะคะ ตัวนี้แปลว่าหมอเด็กนั่นเองนะคะ เกี่ยวกับกุมารเวชนะคะ กุมารเวชนั่นเองนะคะ pediatric หมอ med บ้างเคยได้ยินไหมคะ med นี่นะคะบางคนอาจจะดูซีรีส์นะคะ คุณฟังเคยดูไหมคะซีรีส์ Netflix อะไรแบบนี้นะคะ เวลาเราดูซีรีส์เนี่ย ก็จะมีขึ้นวอร์ดนะคะอ่าคำนี้อีกหนึ่งคำ W A R D ward นะคะ ก็คือเป็นแผนกผู้ป่วยนะคะ เราจะเรียก med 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 แผนก med นะคะ med ก็คือ M E D med มาจากคำว่า medicine นั่นเองนะคะ แผนกนี้จะเป็นแผนกที่เราได้เจอบ่อยสุดเลยนะคะ คุณผู้ฟังก็คือแผนกของอายุรกรรมนั่นเองนะคะ ถัดไปค่ะ อีกหนึ่งคำเราได้ยินกันบ่อยทีเดียวนะคะ ortho ortho นะคะ หรือว่าเราเรียกว่า orthopedic นะคะ orthopedic นะคะคำว่า orthopedic ตัวนี้ก็คือเป็นเรื่องของเกี่ยวกับกระดูกนั่นเองนะคะ เวลาเราไปแผนก ortho ortho นะคะ ที่เรียกกัน O R T H O นะคะ orthopedic นะคะ ตัวนี้แปลว่า หมอที่ดูแลเราเกี่ยวกับกระดูกนั่นเองนะคะ มาฝั่งนี้บ้างค่ะ คุณผู้หญิงทั้งหลายนะคะ คุณผู้ฟังที่เป็นผู้หญิงอาจจะแบบได้ไปแผนกนี้บ่อยนะคะ แผนกอะไรคะ สูตินรีเวชนั่นเองถูกต้องค่ะ เราจะเรียกว่า Obgyn นะคะ โอ บี แล้วก็ขีด จี วาย เอ็น นะคะ Obgyn ตัวนี้มาจากคำว่า obstetric นะคะ แล้วก็ gynecology นะคะ gynecology ก็จะเป็นแผนกเกี่ยวกับสูตินะคะ ไม่ว่าจะเป็น ultrasound นะคะ ดูช่องท้องหรือว่าเป็นเรื่องของการตั้งครรภ์นั่นเองนะคะ ถัดไปค่ะ ก็จะมีแผนกที่เป็น พี ที นะคะ พี ที ตัวนี้มาจาก Physical Therapy นั่นเองนะคะ ฝ่ายนี้ก็จะเป็น Physical Therapy เนี่ยก็คือเป็นบำบัดฟื้นฟูที่เป็นเรื่องของกายภาพนะคะ ตัวนี้เราก็มีในเรื่องฟิตเนสเหมือนกันนะคะ ทุกคนอาจจะเคยได้ยิน พี ที Personal Trainer นะคะ เห็นไหมคะ ตัวย่อเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราไปใช้กับกรณีไหนนะคะ ใช้ในเรื่องอะไร เพราะว่าตัวย่อแต่ละตัวก็ย่อไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ ทวนนะคะ คุณผู้ฟังพอจำได้ไหมคะ มีเรื่องตัวย่อที่เป็นตึกผู้ป่วยนอกค่ะ เราเรียกว่า โอ พี ดี นะคะ มาจาก outpatient ถ้าเป็นข้างในล่ะคะ ผู้ป่วยที่ต้อง admit เราเรียกว่า ไอ พี ดี นะคะ หรือ inpatient นั่นเอง จำได้ใช่ไหมคะ ผู้ป่วยใน ortho ล่ะคะ ortho อ่า orthopedic ก็คือกระดูกนะคะ หมอ sur ค่ะ sur surgery นะคะ หรือ surgical ก็คือเป็นแผนกศัลยกรรมนั่นเอง โอ้ เก่งมากนะคะ คุณผู้ฟังจำได้ อี อาร์ ค่ะ emergency room ห้องอะไรนะคะ ห้องฉุกเฉินเยี่ยมเลยค่ะ โอ อาร์ ค่ะ operating room operating room ห้องอะไรเอ่ย ที่หมอ surgery ต้องเข้าไป ห้องผ่าตัดค่ะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะ พี ที คือ physical physical therapy นะคะ physical therapy นะคะ เป็นการแผนกกายภาพบำบัดนะคะ เห็นครูเป็นแบบนี้นะคะ ครูเคยไปแผนกนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าครูไม่ได้ไปบำบัดแบบกายภาพไม่ได้เป็น physical นะคะ ครูไปบำบัดเกี่ยวกับเส้นเสียงเลยนะคะ เพราะว่าสอนหนังสือหนักมากเกินไปนะคะ ตอนนั้นพักผ่อนน้อยนะคะ ก็เลยเกิดอาการเส้นเสียงอักเสบนะคะ เป็นโรคยอดฮิตที่นักร้องนะคะ ดาราเป็นการนะคะ โอ้ตอนตอนนั้นพูดแล้วเสียงไม่มีเลยนะคะ ก็เป็นอาการที่ค่อนข้างทรมานทีเดียวนะคะ ก็ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ คุณผู้ฟังอยากเป็นกันเลยดีกว่านะคะ เอาละค่ะ เมื่อกี้เราพอได้ตัวย่อแผนกต่างๆนะคะ ทีนี้เวลาเราไปโรงพยาบาล คุณผู้ฟังอาจจะเคยเห็นอีกหนึ่งคำนะคะ ที่ปอปี้ปอปี้ปอนะคะ เราเรียกรถคันนี้ค่ะ ให้เวลานะคะ ประมาณสองวิค่ะ คุณผู้ฟังลองนึกเลยค่ะ รถพยาบาลภาษาอังกฤษเรียกอะไรคะ เฉลยค่ะ ถูกต้องเลยนะคะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้นั่นเองเขาเรียกว่า ambulance นะคะ ambulance ตัวนี้บอกว่ารถพยาบาล ถัดไปค่ะ เคยเห็นคุณหมอใส่เสื้อสีขาวๆ เออเป็นเสื้อคลุมยาวๆไหมคะอ่าเสื้อตัวนั้นเขาเรียกว่าเสื้อกาวนั่นเองนะคะ เสื้อกาว G O W N นะคะ เราเรียกว่าเสื้อกาวนะคะ G O W N ถัดไปค่ะ ในเรื่องของยาเนี่ยเราก็เรียกว่า antibiotic นะคะหรือ antibiotic นะคะ antibiotic antibiotic นะคะ biotic เนี่ยก็แปลว่าสิ่งมีชีวิตนะคะ ดังนั้นเรา anti ต่อต้านนะคะ เป็นยาต้านนะคะ สิ่งมีชีวิตนะคะ เราเอาไปฆ่าพวกเชื้อราแบคทีเรียนั่นเองนะคะ เราเรียกยาปฏิชีวนะนะคะ antibiotic ถัดไปค่ะ ยังคงมาเรื่องของยานะคะ โดยที่ยาเนี่ย ถ้ามันเป็นเนื้อครีมครีมนะคะ เป็นเนื้อขี้ผึ้งนะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกว่า balm นะคะ B A L M balm นะคะ ตัวนี้ก็แปลว่ายาหม่องได้ ยาขี้ผึ้งได้นะคะ ถ้าเป็นยาเม็ดล่ะคะ คุณผู้ฟัง เมื่อกี้เป็นยาขี้ผึ้ง ถ้าเป็นยาเม็ดล่ะคะ ยาเม็ดนะคะจะมีชื่อเรียกเหมือนกันนะคะ เจ้ายาเม็ดเนี่ยเขาก็จะมีชื่อเรียกว่า medicine นะคะ medicine ก็แปลว่ายาทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น pill P I L L pill นะคะ ตัวนี้แปลว่ายาเม็ดกลมนะคะ pill แปลว่ายาเม็ดกลม medicine จะเป็นยาแบบว่ายารียาเหลี่ยมยาสามเหลี่ยมแล้วแต่รูปทรงนะคะที่เราเจอ และแน่นอนนะคะขาดไม่ได้ถ้าเป็นเรื่องของยาครูแถมให้อีกนะคะ ก็คือเรื่องของแคปซูลนะคะแคปซูลตัวนี้จะเรียกเป็นทับศัพท์ไปเลยค่ะ คุณผู้ฟัง C A P S U L E นะคะ C A P S U L E แคปซูลนะคะ ก็จะเป็นยาที่เป็นแคปซูลอย่างที่คุณผู้ฟังรู้จักนั่นแหละนะคะ ก็จะเป็นสีสีใช่ไหมคะ แล้วแต่บางครั้งก็สีเดียว บางครั้งก็สองสีสลับกัน ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเขาเอาแบบนี้เข้ามาเนี่ยเพื่อลดอาการขมนะคะ หรือลดการออกฤทธิ์ของยาเพื่อให้ไปออกในจุดที่มันถูกต้องถูกไหมคะ เขาก็จะใส่แคปซูลเอาไว้ ข้างในก็จะเป็นผงผงค่ะ ดังนั้นถ้าเป็นยาผงนะคะ เราจะมีชื่อเรียกเหมือนกัน ซึ่งเรียกง่ายๆนะคะ เราจะเรียกตามชนิดของมันเลย เรียกว่า powder powder นะคะ P O W D E R นะคะ P O W D E R นะคะ powder ก็แปลว่าแป้งหรือผงนั่นเองนะคะ ดังนั้นยาผงผงเราเรียกว่า powder นะคะ เช่นพวกยาเคยไหมคะคุณผู้ฟังตอนเด็กๆคุณครูเคยไปกวาดคอนะคะอ่าแบบตามยาจีนนะคะเขาก็จะมีผงสีดำๆเราเรียกว่า black powder black นะคะ black powder black powder แปลว่าผงดำๆนะคะเขาจะใส่ลงไปแล้วก็กวาดคอนะคะ <laughs> ตอนเด็กครูจำได้เลยครูก็จะมีอาการแบบเหมือนจะ vomit จำได้ไหมฮะ อี พี ก่อนครูสอนไปแล้ว vomit หรือ throw up นะคะตัวนี้แปลว่าอาเจียนอ้วกนั่นเองนะคะคุณครูโดนกวาดเข้าไปล้วงไปที่คอนะคะเอาละค่ะ นั่นก็คือชนิดของยา มียาเม็ดนะคะ ยาผง ถ้าเป็นยาที่เป็นสเปรย์ก็เรียกสเปรย์ได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ เราจะเรียกตามชนิดของมันนะคะ สเปรย์พ่นนะคะ ช่วงที่เป็นโควิดในเมื่อปีก่อนๆใช่ไหมคะ เราก็จะมี mouth spray ค่ะได้ยินนะ เป็นสเปรย์พ่นปากใช่ไหมคะ เพื่อลดอาการระคายเคืองคออะไรเงี้ยนะคะ เราก็เรียกว่าสเปรย์ หรือ เวลาเราคันค่ะ สมมุติเราเกิด rash ใช่ไหม อี พี ก่อนครูสอนไปแล้วนะคะคำว่า rash R A S H rash แปลว่าผื่นคันเนี่ย ถ้าเรามีนะคะ เราก็จะใช้ยาลักษณะที่เรียกคล้ายๆ เหมือนคาลาไมน์ถูกไหมคะ เราก็จะใช้ยาที่เรียกว่า lotion เห็นไหมคะ เราจะเรียกตามชนิดของยาค่ะ คุณผู้ฟังไม่ยากเลยนะคะ เราเรียกเหมือนที่เราเรียกเลยสเปรย์โลชั่นเห็นไหมคะ คนไทยเราจะเรียกเป็นทับศัพท์นะคะ เราก็จะเรียกเป็นโลชั่นนะคะ เป็นยาที่เป็นโลชั่น หรือบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใช้ตัวที่เป็นเนื้อโลชั่น แต่เราใช้เป็นตัวครีมนะคะ เราก็เรียกเป็นครีมไปเลยค่ะ Use this cream เนี่ยค่ะ ใช้ครีมอันนี้นะคะ apply on your skin ทาบนผิวหนังเราได้เลยแบบนี้ค่ะ ทีนี้นะคะ นอกจากพวกยาต่างๆเหล่านี้แล้วนะคะ ก็จะมียาที่เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เด็กๆทานนะคะ เราเรียกว่า syrup นะคะ เราเรียกคนไทยเรียกไซรัปถูกไหมคะ แต่ว่าเราสามารถออกเสียงว่า syrup syrup สะกดด้วยนะคะ S Y R U P นะคะ เจ้า syrup ตัวนี้นะคะ เราก็จะออกเสียงเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวครูเปิดให้คุณผู้ฟังฟังกันนะคะ
Syrup.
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 เสียงจะเป็น syrup syrup นะคะ ก็เราสามารถเอาไปผสมกับคำใดๆก็ได้ค่ะ เพื่อแปลว่าเป็นเหลวๆนั่นเองนะคะ คุณผู้ฟังนึกออกไหมคะ ว่าง่ายๆในตัวยาเนี่ยเขาจะเรียกว่ายาน้ำเชื่อมนะคะ ถ้าเป็นตระกูลของซีรัปนะคะ เช่นสมมุติว่าเราบอกว่า เอ๊ะครูเคยได้ยินคำนี้เวลาแบบไปกินพวกเครื่องดื่มใช่ไหมคะ เราก็อาจจะเรียกว่าช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตซีรัป คาราเมลซีรัป hazelnut syrup เห็นไหมคะเนาะเขาก็จะเรียกเป็นซีรัปก็เป็นเอ่อน้ำเชื่อมนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ พอเป็นซีรัปนะคะ ก็เป็นเรื่องของยาน้ำนะคะ ยาหม่องไปแล้วครูสอนไปแล้วยาหม่องนะคะ ทีนี้มาดูตัวนี้บ้างนะคะอ่ามีอยู่ช่วงหนึ่งครูติดมากเลยก็คือยาดมนะคะ ทุกคนเคยอยากรู้ไหมคะ ยาดมเราเรียกว่าอะไร ยาดมเราเรียกว่า inhaler นะคะ inhaler I N H A L E R นะคะ inhaler เห็นไหมคะ ถ้าเรารู้ศัพท์เราก็จะใช้ได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือเรียกว่า inhalant ก็ได้นะคะ inhalant inhale ตัวนี้ค่ะ in แปลว่าข้างในค่ะ hale inhale คือหายใจเข้า พอมันกลายร่างเป็นยาดมค่ะ มันก็เลยเป็น inhaler นะคะ ศัพท์ตัวนี้ไม่ยาก หรืออาจจะเป็น inhalant
Inhaler.
Inhaler. Inhaler.
Inhaler.
นะคะคำว่า inhaler ก็คือเหมือนตัวที่เราเอาไว้ใช้สูดดมนะคะ ตัวนี้ก็คือยาดมอย่างที่ครูบอกนั่นเองนะคะ ทีนี้คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมว่า เอ๊ะ มียาดมแล้วมียาอมด้วย ไม่ครบนะคะ เอาละค่ะ ฟังปุ๊บ อ่า อาจจะเริ่มอยากป่วยนะคะ <laughs> อยากหยิบขึ้นมาสูดกันเลยทีเดียว ยาดม ยาลม ยาหม่องใช่ไหมคะ เวลาเราเจอคำว่ายาอมค่ะ ยาอม เรามาลองฟังกันดูค่ะนะคะว่าเจ้ายาอมเนี่ยนะคะ จะเรียกอะไรนะคะ ครูสะกดให้ฟังนะคะ เราสะกดด้วย L O Z E N G E ค่ะ
Lozenges. Lozenges.
นะคะ ตัวนี้เราจะออกเสียงแบบนี้ค่ะ เราจะออกว่า lozenges นะคะ
Lozenge.
Lozenge.
เห็นไหมคะ เราเติม s ได้เป็นหลายๆอัน lozenges นะคะ หรือ lozenge ตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องของยาอมนะคะ ได้ไหมคะคุณผู้ฟัง ยาดม ยาลม ยาอม ยาหม่องไปครบแล้วนะคะ ครูให้ไปหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ น่าจะเอาไปใช้กันได้เยอะทีเดียวเลยนะคะ ไปต่อกันค่ะ นอกจากตระกูลของพวกยาแบบนี้แล้วนะคะ เรายังมีพวกกระเป๋าน้ำร้อนแอบนะคะ อะไรที่ร้อนๆเนี่ยเราก็เรียกว่า heat นั่นเองนะคะ heating นะคะ heating heating pack หรือ heating bag ก็ได้นะคะ เป็นกระเป๋าน้ำร้อนหรือว่าเขาใส่เป็นเอ่อ gel pack ถ้าเป็นเย็นค่ะ เราก็เรียก cool นึกออกไหมคะ cool gel อย่างเงี้ยค่ะ cool gel ก็เป็นเจลเย็นนะคะ ที่ไว้ประคบนะคะ ประคบเย็นประคบร้อนแบบนี้ได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะ ศัพท์ที่เราไม่ควรพลาดเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ แต่ว่าครูมาทวนให้ เช่น คุณหมอค่ะ ภาษาอังกฤษคุณหมอเรียกอะไรนะคะ คุณผู้ฟัง doctor เก่งมากค่ะ นางพยาบาลล่ะคะ nurse ถูกไหมคะ nurse พอเราเป็นคนป่วยค่ะ เรียก patient นะคะ patient นะคะ คุณหมอนางพยาบาลแล้วก็คนป่วยนั่นเองนะคะ เรียก patient ทีนี้เราอาจจะเจออีกหนึ่งตัวอย่างนะคะหนึ่งอาชีพที่อยู่ในโรงพยาบาลด้วยนะคะ ก็เรียกว่า assistant assistant ก็คือผู้ช่วยนั่นเองนะคะ ผู้ช่วยหยิบจับเครื่องมือต่างๆนะคะ เรียก assistant ถัดไปนะคะ อีกหนึ่งท่านนะคะ ก็คือ male nurse male nurse นะคะ ก็คือนางพยาบาลที่เป็นผู้ชายนะคะ เราเรียกว่าบุรุษพยาบาลนะคะ male nurse นะคะ male nurse ยังไม่หมดนะคะ ครูเอาศัพท์มาฝากอีกเยอะแยะเลยนะคะ ศัพท์ตัวถัดมานะคะ ก็คือการเข้าเฝือกนั่นเองนะคะ เวลาเราเข้าเฝือก คุณผู้ฟังตามครูทันไหมคะ เวลาเข้าเฝือกเคยสงสัยไหมเอ๊ะเฝือกเขาเรียกอะไรเฝือกเขาเรียกว่า cast นะคะ C A S T นะคะ cast ตัวนี้แปลว่าเฝือกนั่นเองนะคะ ไม้เท้าค่ะ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า cane C A N E นะคะ C A N E cane นะคะ cane ตัวนี้แปลว่าไม้เท้าจะเป็นไม้เท้าที่ที่เป็นเหมือนลักษณะของไม้เท้าทั่วๆไปอะค่ะ แต่มันจะมีคำว่า crutch นะคะ crutch C R U T C H นะคะ crutch ทันไหมคะ C R U T C H crutch ตัวนี้จะแปลว่าไม้ค้ำยัน อันนี้จะอารมณ์เหมือนคนเข้าเฝือกอ่าคนเข้าเฝือกจะไม่ใช่ cane ถูกไหมคะ ไม้เท้า cane จะเป็นเหมือนไม้เท้า คนแก่ที่ไว้แค่พยุงเดินแบบนั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น crutch มันจะเป็นไม้เหมือน คุณฟังลองนึกถึงภาพคนเวลาเข้าเฝือก มันจะมีไม้หนึ่งที่ไว้หนีบใต้จักแร้อ่าใช่ไหมคะ ใต้จักแร้อย่างเงี้ยค่ะ ที่เอาไว้แบบเอ่อพยุงเราเลยนะคะ ก็จะเป็นทรงอีกแบบหนึ่งที่คนละแบบกับ cane นึกออกไหมคะ หรือเราจะมีไม้อีกแบบหนึ่งนะคะที่คนแก่หรือบางครั้งคนที่ป่วยเนี่ยจะใช้เขาเรียก walker นะคะ walker W A L K E R นะคะ W A L K E R นะคะ walker คือไม้ที่ช่วยในการเดินนั่นเองนะคะ รวมถึงเวลาเราเข้าเฝือกค่ะ เราจะต้องใช้ sling sling นะคะ S L I N G sling ตัวนี้แปลว่าผ้าคล้องแขนค่ะ อันนี้เป็นเฝือกใช่ไหมคะ ถัดไปจะเป็นเรื่องของผ้าพันแผลบ้างนะคะ ผ้าพันแผลภาษาอังกฤษเรียก bandage นะคะ ทันไหมคะ bandage B A N D A G E ค่ะ B A N D A G E ออกเสียงรวบกันค่ะ เป็นเหมือน band แล้วก็ age ออกเสียงรวบค่ะ bandage bandage นะคะ ตัวนี้ก็จะแปลว่าผ้าพันแผลนั่นเองนะคะ หรือบางคนเรียกผ้าก๊อซนี่เห็นไหมคะ คนไทยเราเรียกเป็นผ้าที่เป็นทับศัพท์ผ้าก๊อซสะกดนะคะ G A U Z E G A U Z E นะคะ gauze gauze หรือเราจะเรียกตามทับศัพท์เลยก็ได้ค่ะ นอกจากผ้าก๊อซแล้วก็เรียกว่าเทป แผ่นเทปนะคะ ผ้าเทปแบบนี้ค่ะ T A P E นะคะ เทปก็คือเทปพันผ้า tweezer ค่ะ ตัวนี้นะคะ เมื่อกี้คุณครูพูดถึงรักแร้ใช่ไหมคะ ตัวนี้เราจะใช้บ่อยๆนะคะ เคยไหมคะคุณผู้ฟัง เราใช้ tweezers นะคะในการในถอนขนนั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะมีแหนบนะคะในการแบบหยิบจับต่างๆ พวกอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆนะคะในโรงพยาบาลเราเรียกว่า tweezer T W E E Z E R S นะคะ T W E E Z E R S นะคะ ต้องมี S ด้วยนะคะคุณผู้ฟังเพราะว่ามันไม่ได้มาข้างเดียว มันมาสองข้างเป็นหนีบๆคู่กัน tweezer ก็คือคีมหนีบหรือเป็นแหนบนั่นเองนะคะ อีกตัวหนึ่งค่ะ เราเรียกเป็นทับศัพท์เลยนะคะ ก็คือ tincture tincture สะกดด้วยค่ะ T I N C T U R E T I N C T U R E เราสะกดแบบนี้เลยนะคะ tincture ก็คือยาใส่แผลสดนั่นเองนะคะ ขาดไม่ได้เลยในโรงพยาบาลนะคะ ก็ต้องมีแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์ A L C O H O L นะคะ A L C O H O L alcohol นะคะ alcohol นะคะ alcohol สำลีค่ะ เคยสงสัยไหมคะสำลีเรียกยังไงให้นึกถึงเวลาเราใช้ไม้แคะหูใช่ไหมคะ เราเรียก cotton bud ถูกไหมคะ cotton ก็คือผ้าฝ้ายนั่นเองนะคะ แล้ว bud ก็เป็นก้อนๆ cotton bud ก็คือเอาฝ้ายนะคะสำลีนี่นะคะ มาปั่นๆหมุนๆเป็นก้อนๆนะคะ ดังนั้นถ้าเราเรียกสำลีนะคะ ฟูๆก็เรียก cotton wool นะคะ cotton wool ถ้าเป็นเสียบก้านก็เรียก cotton bud อย่างที่ครูบอกนะคะ รวมถึงแอมโมเนียนะคะ ตัวนี้ก็มีด้วยแอมโมเนียนะคะแอมโมเนีย A M M O N I A นะคะแอมโมเนียตัวนี้ก็คือแอมโมเนียตรงตัวเลยค่ะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่คล้ายคลึงกับ sling เมื่อกี้ที่บอกผ้าคล้องแขนนะคะ เราเรียกว่า syringe นะ syringe S Y R I N G E นะคะ S Y R I N G E ที่คนหลายคนเรียกว่าไซลิงไซลิงนึกออกไหมคะ S Y R I N G นะคะไซลิงก็คือกระบอกฉีดยานะคะที่ทุกคนเนี่ยเคยได้ยินนะคะ ลองฟังค่ะ
Syringe. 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 Syringe.
จะออกเหมือน syringe นะคะ syringe นะคะ ที่คนไทยอ่านไซลิงไซลิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
Syringe.
Syringe.
ค่ะ syringe นะคะ syringe นะคะ วันนี้ได้เสียงท้ายอีกหนึ่งตัวที่ครูสอนเพิ่มนะคะ ก็คือ G E ลงท้ายด้วย G E จะออกเสียงเป็น J จำได้ไหมคะ syringe syringe นะคะ เวลาเราไปตามโรงพยาบาลเราก็อาจจะเจอเอ่อ thermometer ด้วย thermometer นะคะ ก็คือเป็นเครื่องวัดอุณหภูมินั่นเองนะคะ ที่คนไทยเรียก thermometer นั่นเองนะคะ รวมถึง height chart height chart height ที่แปลว่าความสูงค่ะ chart ก็คือแผ่นวัดความสูงนะคะ เราต้องตรวจกันก่อนเสมอเลย eye chart ค่ะ eye chart ตรวจตาค่ะ แผ่นวัดตา mask mask M A S K mask ที่เราคุ้นกันนะคะ ช่วงนี้ที่เราต้องใส่กันตลอด ยังคงต้องใส่อยู่นะคะ เราเรียกว่า
Mask. Mask.
ออกเสียงได้สองแบบเห็นไหมคะ
Mask. Mask.
แต่ว่าจะมีสึคือด้วยเพราะสะกดด้วย S K นะคะ อ่านว่า mask หรือ mask ก็ได้ อันนี้เป็นเรื่องของที่ครูบอกนะคะ เป็นเรื่องของอังกฤษอเมริกาเขาจะออกเสียงตัว A เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่น คุณสามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้เนี่ย เราก็บอกว่า you can หรือ you can't you can you can't เห็นไหมคะ มันจะมี r กับ r นะคะ เสียงไม่เหมือนกันนั่นเองเนาะ เอาละค่ะ ก็จะมีศัพท์เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเรามาถึงกันท้าย episode ของครูวันนี้แล้วนะคะ โอเค ไปต่อกันอีกนิดนึงนะคะ ในเรื่องของใบสั่งยาค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ มีคุณหมอมีคนป่วยเราก็จะต้องมี prescription นะคะ prescription สะกดค่ะ P R E S C R I P T I O N อีกครั้งนะคะ P R E S C R I P T I O N prescription นะคะ prescription นะคะ ตัวนี้แปลว่าใบสั่งยานั่นเองนะคะ เวลาเราเป็นผู้ป่วยค่ะ เราอาจจะได้รู้จักกับ call button อีกตัวหนึ่งนะคะ call button นะคะ call ที่แปลว่าเรียก แล้วก็ button นะคะ ที่แปลว่าปุ่มกด call button ก็คือปุ่มกดเรียกนะคะ และอีกหนึ่งเครื่องนะคะ ที่เราจะเห็นในพวก ไอ ซี ยู หรือว่าตามโรงพยาบาลต่างๆ ก็คือ respirator นะคะ respirator นะคะ ตัวนี้แปลว่าเครื่องช่วยหายใจนั่นเองนะคะ ตัวคำว่า respire นะคะ respire ก็คือระบบหายใจนะคะ respirator ก็คือช่วยหายใจ หรือเราเรียกระบบนี้ว่า respiratory system นะคะ respiratory system นะคะ ก็แปลว่าระบบหายใจนั่นเองนะคะ เวลาเรามองเครื่องค่ะ คุณผู้ฟังนึกออกไหมคะอ่าลองนึกตามครูนะคะ เดินเข้าไปก็จะมีอย่างตืดตืดแล้วก็จะมีขึ้นคลื่นนะคะ ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ หรือตามหนังที่เราดูแล้วก็แบบอ่าพอคนจะเสียชีวิตนะคะ หรืออะไรมันก็จะมีแบบตืดตืดแล้วก็ตืดลากไปใช่ไหมคะ เราเรียกตัวนี้ว่า pulse นะคะ pulse P U L S E ค่ะ P U L S E นะคะ pulse ตัวนี้ก็คือเรื่องของชีพจรนั่นเองนะคะ และอีกหนึ่งอันเลยนะคะที่ขาดไม่ได้เนาะเวลาเราตรวจนะคะกับคุณหมอเราก็จะเจอ stethoscope stethoscope นึกออกไหมคะที่คุณหมอเป็นวงๆแล้วก็เอามาบอกอาคนไข้ลองเปิดเสื้อหน่อยแล้วก็วัดชีพจรนะคะเขาก็จะเอาตัวนี้ใส่หูฟังนะคะแล้วก็มาวัดชีพจรของเรานะคะก็คือ stethoscope นั่นเองนะคะตัวนี้สะกดด้วย S T E T H O S C O P E นะคะ stethoscope นะตัวนี้แปลว่าหูฟังที่แพทย์ใช้ฟังนั่นเองนะคะแล้วก็ tongue depressor tongue depressor ลองเดาสิคะ tongue แปลว่าลิ้นทุกคนลองเดาค่ะคุณผู้ฟังลองเดาตามครูเลย tongue depressor ที่กดลิ้นถูกต้องค่ะ tongue ก็คือลิ้นนั่นเองนะคะแล้วก็อีกหนึ่งคำนะคะที่คุณผู้ฟังน่าจะได้เจอก็คือ X-ray นะคะอันนี้ตรงตัวเลยก็คือเป็นตัว X นะคะแล้วก็ขีดกลาง R A Y ray นะคะ ray ตัวนี้แปลว่ารังสีค่ะคุณผู้ฟังดังนั้น X-ray ก็คือเราไปฉายรังสี X ค่ะก็คือต้องไป X-ray นะคะคนไทยใช้เป็นทับศัพท์เลยนะก็คือยิงรังสีเข้าไปเพื่อฉายแล้วก็ดูปอดดูเอ่อกระดูกดูอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อบอกว่าเออมีอะไรติดอยู่ตรงนั้นไหมนะคะนี่คือวิธีการที่เขาไปใช้กันนั่นเองมาจาก ray ที่แปลว่ารังสีนะคะเช่น sun ray sun ray ก็คือรังสีที่มาจากพระอาทิตย์นั่นเองนะคะเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ฟังวันนี้ได้ศัพท์ไปเยอะแยะเลยนะคะหวังว่าก็คงจะได้ไปฝึกใช้กันไม่มากก็น้อยนะคะอย่าลืมมาฝึกกันบ่อยๆนะคะกับรายการของครูแนนนะคะ Hello English ถ้าหากฟังไม่ทันนะคะในวันนี้คุณผู้ฟังสามารถไปฟังซ้ำได้ในตอนช่วงหกโมงเย็นนะคะหรือนะคะไปฟังเข้าไปที่ เอ็ม โอ อี radio thai dot net นะคะแล้วเราก็มาพบกันใหม่นะคะกับรายการ Hello English with Teacher Nan นะคะสำหรับวันนี้ครูหวังว่าคุณผู้ฟังคงจะได้ไปฝึกใช้ฝึกทวนนะคะฟังไปเรื่อยๆต่อๆกันในหลาย episode น่าจะได้ทั้งประโยชน์และก็ประโยคไปฝึกใช้เยอะแยะมากมายเลยนะคะในครั้งหน้านะคะมาติดตามกันว่าครูจะเอาอะไรมาฝากใน episode ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ครูแนนนะคะพัฒนินพัสรีสอนและอาจารย์มนทิการสุขขวัญผู้ควบคุมรายการต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วเรากลับมาพบกัน